เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวปืนนะครับ ที่มีชื่อว่า RE ไฟว์ นะครับ หรือหน้าตามันก็ เอ็ม พี ไฟว์ นั่นแหละนะครับผมก็ปืนที่เป็นปืน submachine gun นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปืนที่ไม่ค่อยมีบทบาทในเกมเท่าไหร่ ค่อนข้างมีน้อยครับ ปืนนี้จะ drop ช่วงท้ายๆของเกมแล้วเป็นปืนที่ได้ฉายาว่าเป็นปืนที่เอาไว้ใช้ฆ่า Regenerator นะครับ Generator นะครับ เป็นเป็นตัวที่แบบอยู่ท้ายเกมนั่นแหละ ที่มันต้องสแกนยิง ยิงปรสิตตามร่างกายนะครับ ปืนนี้นะครับ มีลูกเล่นเจ๋งๆอยู่ก็คือมันสามารถใส่ scope เป็น bio scope ได้นะครับเนี่ย เป็น bio sensor scope หรือว่าเป็น thermal scope นะครับ ในการเป็นเป็นกล้องจับความร้อนนะครับ เพื่อหาจุดอ่อนนะครับ เอาไว้ยิง Regenerator เดี๋ยววันนี้เรามาลองยิงใช้ทั่วๆไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูนะครับ ถ้าปืนปืนนี้เนี่ยถ้าใส่ scope แล้วจะมองเห็นแบบนี้ครับผม นี่ประมาณนี้ หรือจริงๆเราจะถอดออกก็ได้นะครับ ถ้าถอดออกก็จะเป็นปืนทั่วๆไปเลยนะครับ นี่อ่ะผมลืมบอกนะครับ ปืนนี้นะครับ damage ค่อนข้างน้อยนะครับ กระสุนบรรจุได้ หกสิบ นัดนะครับ damage แค่หนึ่งนะครับ แล้วก็ reload นะครับ ช้านิดนึง แล้วก็ rate of fire ค่อนข้างเร็วนะครับ ค่า precision อยู่ที่ สี่จุดห้า ค่อนข้างสูงนะครับ เน้นยิงทะลุเป็นหลักนะครับ เอ่อเอาไว้ฆ่า Regenerator <laughs> ขอขออภัยพูดผิดพูดถูกนะครับส่วนถ้าอัพเต็มแล้วเนี่ย ก็จะได้ได้แบบยิงทะลุ ห้า ตัวนะครับ เหมือน option เหมือนปืน Punisher ครับ แต่ว่าแล้วก็ option ที่ สอง สามารถใส่ตัวนี้ได้ด้วย ตัวกล้องกล้องไวรัสไอ้กล้องไอ้อะไรนะ กล้อง bio bio sensor scope นะครับนะเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับ ช่วงนี้เริ่มพูดผิดพูดถูกแล้วครับ <laughs> นั่งนั่งทำหลายคลิปแล้วฮะอ่ะมาต่อครับผม มาลองกับปืนนี้ดู อันนี้เราไม่ใช่ scope นะครับ นี่ครับก็เป็นปืน damage ค่อนข้างธรรมดานะนี่ครับเราลองใส่ scope เล่นดูอ๋อแป๊บนึงผมลืมใส่อันนี้เรียกว่าสาดไปทั้งตัวเลยนะครับ หรือว่าจะยิงเคาะเคาะเป็นจังหวะก็ได้นะครับผม ปืนจะได้ไม่ต้องดีดมากนะครับ นี่ครับ blast ที่หนึ่งก็ค่อนข้างแรงนะ ถึงว่ามันจะ damage ที่หนึ่ง แต่ว่าเวลามันรัวเนี่ย ต่อเนื่องเข้าจุดตายก็ถือว่าแรงเหมือนกันครับ แต่เสียดายนะฮะ น่าจะมี option ที่แบบซูม scope แล้วเพิ่ม damage อะไรประมาณนั้น เข้ามาด้วยจะดีมากๆนะครับผม เราลองยิงระยะไกลขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ ถ้ายิงจากระยะไกล นะครับ แต่ว่าลากยิงได้นะ เนื่องจากมันใช้กระสุน submachine gun ก็ค่อนข้างน่าเล่นนะสำหรับใครที่ ที่เล่นแบบช่วงหลังๆแล้วสู้กับ Regenerator แล้วแบบว่าไม่เล็งจุดอ่อนค่อนข้างยากก็แนะนำปืนนี้เลยนะครับ กดการ์ดแล้วลากยิงเลย แต่ปืนมันอ่ะข้อเสียคือมัน เอ่อในเกมมันมันเหตุการณ์ที่เราต้องสู้กับ Regenerator เนี่ยมันน้อยมากครับ น้อยมากๆ มันก็เลยแบบเป็นปืนที่ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ เหตุการณ์ที่มันต้องใช้มันไม่ค่อยมีครับ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นปืนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะนี่แหละ ใช้แค่ฉากนั้นฉากเดียว ฉากช่วงหลังๆก็ ไม่มีประโยชน์แล้ว เอามาเล่นกับในหมู่บ้านผมว่าปืนอื่นๆ อย่างแบบปืน ที เอ็ม พี ปืนกลเบาพวกนี้ยัง ดูน่าเล่นกว่านะครับสำหรับผมนะ เออ เพราะว่ามัน อย่างที่บอกไปแหละ มันน่าเสียดายที่ว่ามันมัน drop ท้ายเกมไปหน่อย แล้วก็ ของ item มันดูเฉพาะทางนิดนึง แต่ถึงมันไม่ใส่ scope เนี่ย ผมว่า ผมว่าถ้ามันไม่ใส่ scope มันยิงยากนะครับ คือเป้ามันจะหุบช้ามาก เดี๋ยวผมลองถอดให้ดู นี่ครับ ผมเชื่อว่าให้ไปเล่น ที เอ็ม พี ดีกว่านะครับ ที เอ็ม พี น่าเล่นกว่า
La campana.
นี่ครับ นี่ครับดูครับ ช้ามาก ถ้าที่ผมเคยรีวิวเนี่ย ที เอ็ม พี จะเร็ว เร็วหุบเร็วกว่านี้ครับ ถ้าใช้แบบทั่วๆไปนะครับ ก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่เอาไว้ใช้เฉพาะ เฉพาะทาง เฉพาะแบบบางสถานการณ์ที่ดีนะครับ ยิ่งแบบใครที่เล็งไม่ค่อยแม่น ที่จะเล็งจุดอ่อนตัว Regenerator นะครับ <laughs> ติดอ่างบ่อยๆ ต้องขออภัยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ผม สวัสดีครับ